ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกอื้อหือ
ซี่โครงหมูนะครับ กินด้วยกันนะครับตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ
อื้อหื อพี่ตังทำอะไรคะเนี่ย
ซี่โครงหมูครับ
อื้อหืออืออะไรคะพี่อ้วน
ที่โกหกนะเธอ
ฮะโกหกอะไรเหรอ
หืม
โกหกว่าไม่ให้กินด้วยเหรอ
แม่ดูมันนุ่ม
อื
ไหนน้องบอกว่ายังไม่
มาก
ม
กินไง
อ๋อ อืมดูนะคะ
อืม
เช้าเช้าแบบนี้นะคะ
มาดูมาดูมาดูไม่ใช่นะ
ไม่เห็นเอาไปไม่
โทรเข้าไปที่ร้านบอกพ่อกับแม่ว่าพ่อกับแม่มาทานข้าวครับเราก็เอ๊ะจะทำอะไรกินอื้อหือดูสิ ไม่ให้รักได้ยังไงคะ
เออน่าสดอยู่
อืมดูสิ
อืม
ดำเป็นดำเลยนะคะพี่อ้วน
กินความหมูหัน
กินกับอะไรคะ กินกับมาม่าเกาหลีอีกแล้ว รู้สึกว่าช่วงนี้เราจะเป็นคนเกาหลีกันเหลือเกินนะคะอืมน้ำจิ้มแจ่ว
โอ้ยน้ำเย็นน้ำแก้วมาแก้วมา
อื ม
น้ำจิ้มแจ่วนี่ก็ตังทำเอง
ซี่โครงย่างโอ้พี่ตังทำเองด้วย
ได้
ดูนะคะ ซี่โครงชิ้นใหญ่ๆแล้วหมดแค่นี้แล้วเหรอลูก
ระวังแก้ว หมดแล้วแม่
หมดแล้ว กินนิดนิด
เขาจะพาพ่อกับแม่ไปทัวร์เกาหลีนะคะ ทัวร์เกาหลีทริป
เดี๋ยวพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวเกาหลีทริปนะคะ
ทานกับกิมจิ กิมจิอิซุอิซะอิเซะคิเซะวะลูก
หมอแก้วลงมาหมูแก้วลงมา หมูแก้วมาแก้ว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 
นี่นะคะ
เอาน้ำอยู่นี่ก็มีไม่ใช่เหรอ
มาทานมื้อเช้ากันนะคะกับ
ไหน
แล้วพี่ฉันเอามาไง
เมนู
อืมแก้ว
ซี่โครงหมู
ถุงแดง
ถือถือแก้ว
ย่างนะคะ กับมาม่าเกาหลี เดี๋ยวพ่อกำลังไปเอาข้าวเหนียวมานะลูก
พ่อ
พ่อไปเอาข้าวเหนียวมาอยู่ อะไรนี่กินคาเคียงบ่ลูก
ใช่ค่ะเคียง
ลุงกินคาเคียงเลยใช่ไหม มานะคะมานะคะ มื้อเช้าสำคัญที่สุดเลยต่อก็เยอะเหลือเกิน
แม่นี่
ดูสิ คำเยิ้มๆดูพี่หมอบอกต้องกินอย่างนี้ดูต่อสิคะ
โอ้ยต่อ
โอ้แม่ไม่ได้นึ่งข้าวไว้เสียดายอ่ะ
โหเดี๋ยวพ่อกำลังไปเอามาครับพ่อกำลังไปเอาข้าวเหนียวอ๋อข้าวเจ้าเดี๋ยวค่อยไปเอาหม้อหุงข้าวอยู่ร้าน
ไม่ข้าวเจ้า
มานะคะ
นี่ไงข้าวข้าวอยู่หลังรถเนี่ย
มาแล้วเหรอ
ใช่
เอามาเลย
อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อคืนเลย
ตอนเย็น
ใช่ไหม
อืมกินกลับมาอันนี้อร่อย
ไหมคะ
แม่ขอลองสักคำ แม่มาแม่มา
ไหนผัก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 มีผักมาแก้มไหม
มีมีครับมี
โอ้เก็บแกะนี้ให้หน่อยพี่ว่านแกะนี้ให้หน่อยโอ้ ไหนแกะนี้ก่อนสิแกะซุปหน่อไม้ให้แม่หน่อยสิ เอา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 มาบังกล้องแม่แล้วนี่
มานะครับมากินด้วยกันนะครับ
อืม
อืมมานะครับ
มีหมกซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้
อาหารเช้า อันนี้
ซุปหน่อไม้กัน
พ่อทำเมื่อคืนอร่อยมาก
อันนั้นพ่อทำ ไหนคลุกคลุกซิคลุกคลุกก่อนมานะคะมื้อเช้าอร่อยอร่อยกับซี่โครงหมูย่างนะคะแล้วก็มาม่าเกาหลีมีผักสดด้วย มีผักกาดแก้วแล้วก็มะเขือเปราะมะเขือเปราะ อันนี้อะไรโอ้อันนี้ซุปหน่อไม้อันนี้ซุปหน่อไม้พ่อทำ
อืม คุณพ่อทำ
อร่อยมากเลย
อืมมานะคะ
อร่อย
เกาหลีเจออีสานนะคะอืมซุปหน่อไม้หน่อไม้ เป็นหน่อไม้กันเลยทีเดียว มาค่ะ มาทานมื้อเช้ากันนะคะอร่อยอร่อยกันค่ะ